สวัสดีครับ วันนี้นะครับคนสร้างป่าก็มาที่ อำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณ ก็นะครับเข้า มา สำรวจหน้างานนะครับ สวน ของพี่สวรักษ์นะครับ ที่ต้องการจะให้วางระบบน้ำนะครับ หลักๆในสวน นะครับ ก็จะเป็นไม้ขุดล้อม นะครับ เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ มีไม้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ไม้ ในตระกูลไทรนะครับ แล้วก็พยอม นะครับ ตะเคียน แล้วก็มีไม้ต้นเล็กนะครับ เป็นไม้ ป่าหลากหลายด้วยนะครับ ที่กำลังปลูกลงไปนะครับ ก็ ต้องการที่จะ วางระบบน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ในแปลง เดิมทีก็มีนะครับ มีท่ออยู่นะครับ ซึ่งก็ ไม่ทันนะครับ ต้อง คารวะนะครับ ในความมุ่งมั่นของพี่สวรักษ์จริงๆนะครับ ดูนะครับ เป็นไม้ขุดล้อมทั้งหมดนะครับ ที่นำมาใส่ไว้ในสวนนะครับ ก็จำนวนไม่ต่ำกว่า 100 ต้นนะครับ นี่ก็ต้นพยอมนะครับ น้ำ ที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นการดึงสายรถนะครับ เปิดตามจุดนะครับ ซึ่งก็ไม่เพียงพอนะครับ ครับ ขอของ นำเสนอความคืบหน้านะครับ วันนี้ขอ สำรวจพื้นที่เพื่อออกแบบระบบน้ำกันครับ สวัสดีครับ